สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
แฟนๆใจหาย หลังมีข่าวลืออานัส ฬาพานิชเตรียมโบกมือลาวงการ และลางานแสดงเร็วๆนี้ เรียกได้ว่าเป็นพระเอกอีกคน ที่ทำแฟนๆคิดคิดถึงมากอย่างอานัส ฬาพานิชก่อนหน้าแฟนๆถึงกับใจหาย เมื่อมีข่าวว่าอาจโบกมือลางาน แสดงเร็วๆนี้ หลังเข้ารับการผ่าตัดเข่าทั้งสองข้าง จนเล่นฉากแอคชั่นหนักๆไม่ไหว เจ้าตัวเผยว่าระหว่างถ่ายละครล่าสุด ต้องใช้ stand-in เพราะหากใช้งานขาหนักเกินไปจะทำให้เข่า บวม ต้องคอยดูดน้ำออกจากข้อเข่า แม้จะยังใช้ชีวิตประจำวันได้ แต่ก็มีช่วงนอย เพราะร่างกายไม่เหมือนเดิม อย่างไรก็ตามอานัสไม่ปล่อยให้ว่างเปล่า หันลุยธุรกิจน้ำดื่ม ที่ทำมากว่า สี่ ปี และเตรียมเปิดตัวธุรกิจน้ำพริก เร็วๆนี้อีกด้วย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ